เสียงยังไงคะ
เออต้อง stress ยังไงพี่บอย
<chuckles> ความจริงแล้ววันนั้นที่เฟย์เขาพูดอะครับเขาน่าจะหมายถึงคำว่าบูบู
อ่า
บูบูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่เราใช้เรียกเขาที่
ซึ่งเป็น
ความจริงแล้วผมกับเฟย์อะบางทีก็ มีคำเรียกกันแบบว่ามันไม่ค่อยได้ตายตัวนะครับความจริงแล้วมันก็บางทีเป็นคำว่าบูบูบ้างบูบูบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่การพิมพ์แล้วแต่การเรียก
อ่าอ่า
ตามจังหวะหรือว่าตามบริบทในการใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใครเป็นคนคิดคะ
ความจริงผมก็ไม่แน่ใจนะมันก็เกิดเหมือนกับเกิดขึ้นมาจากทั้งคู่อะไม่รู้ว่าจุดเริ่มต้นวันแรกมันคือตรงไหนอะไรยังไงนะครับมันก็เกิดขึ้นมา
เพราะว่า สิ่งที่เราชอบไปอ้อนเขาหรือเปล่าเวลาเขาบอกว่าอ้อนบ่อยมาก
เขาบอกว่าเราชอบโทรขอกำลังใจ
ก็มีนะครับคือผมอะแบบเวลาทำงานเสร็จอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเวลาถ่ายละครเสร็จเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็โทรไปเหมือนโทรไปได้คุยกับเขาได้ยินเสียงเขามันก็เหมือนกับ เราก็ได้เติมพลังอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเวลาโทรไปใช้เสียง18
ไหนอ้อนด้วยแสง เสียง 18 คูณ 18วิ่ง18
มันเป็นยังไง
ก็คือเวลายังไงดีอะคือเราคุยกับคนที่เรารู้สึกดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบ โอเคแบบภาพเราอาจจะเป็นดูเป็นผู้ชายเป็นแมนๆแต่ว่าเวลาคุยเราก็มีเสียงที่แบบอ่อนลงมาบ้างให้แบบการคุยมันดูมีความมุ้งมิ้งกระหนุงกระหนิงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
feeling มันเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณไหนคะสมมติว่าเฟย์ยืนอยู่
สาธิตได้ไหมสาธิตได้ไหมอ่ะ
ยังไงอะก็คือแบบ สมมติโทรไปก็แบบบูบูทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย อะไรประมาณอย่างงี้ครับผมประมาณอย่างงี้ก็แบบทำอะไรอยู่บ้างกับทักทายพูดคุย
อ่าอ่าอ่า แต่เสียงอ่อนกว่านี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็อาจจะอ่อนกว่านี้หน่อยครับผม
อ่า
เป็นไงคะครอบครัวคุณแม่ว่ายังไงบ้างสำหรับคนนี้
ฮะ ก็ดีครับคุณแม่เขาก็ ความจริงแล้วคือเขาก็ดีใจแหละที่เราแบบว่า มีคนที่คอยคุยเป็นมีคนที่เป็นคู่คิดให้เราอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยิ่งเป็นเฟย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็แม่เขาก็ เขาก็ชอบแหละครับเขาก็ชอบเฟย์ครับ
แล้วอย่างนี้เรียกแฟนได้ยังพี่บอย
ตอนนี้ยังนะครับผมคือยังไม่ได้เอาสำหรับผมกับเฟย์เราก็ยังไม่ได้ตกลงกันเป็นแฟนเอาจริงๆครับผมครับ
แต่วันนั้นเขาบอกว่าเดี๋ยวรอให้ทางเราอาจจะเปิดก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือเอาอย่างงี้คือมันไม่ใช่ว่าใครเปิดก่อนหรือใครเปิดหลังแต่ว่ามันคือแค่ว่าเราสองคนน่ะยังไม่ได้ตกลงว่าเป็นคำนั้นซึ่ง สำหรับผมแล้วอะคือผมก็ไม่ได้กักหรอกเอาจริงๆไม่ได้มากักว่าเป็นแล้วแต่ไม่บอกว่าไม่เป็นนู่นนี่อะไรมันไม่มีความจำเป็นที่ต้องกักอะไรอยู่แล้วครับแต่ว่าแค่ถ้าเกิดเดี๋ยวณวันหนึ่งความสัมพันธ์มันไปถึงจุดนั้นแล้วถ้าเกิดพี่ๆมาถามอะผมก็บอกไปตามตรงอะ
มันจะมี moment แบบว่าพอถึงวันนั้นแล้วแบบขอเป็นแฟนเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เป็น ยังไงนะฮะ
เฮ้ย ถึง moment วันนั้นแบบเฮ้ยต้องขอเป็นแฟนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่ามันต้องมีแหละใช่ไหมมันต้องมีแบบ
สร้าง moment พิเศษ
อ๋อคือไอ้เรื่องสร้าง moment พิเศษขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้คิดไปถึงจุดนั้นนะตัวผมเองผมไม่ได้เป็นคนที่แบบ ต้องสร้างมันขึ้นมาหรือว่าทำอะไรแบบใหญ่โตอะไรอยู่แล้วเราก็เป็นคนที่ชอบอะไร simple simple อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่าเดี๋ยวถ้าเกิดจังหวะวันหนึ่ง ความรู้สึกอะไรมันพอเหมาะพอดีเดี๋ยวผมว่ามันก็คงเกิดขึ้นเองอะไรเงี้ยตามความเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่อย่างเรื่องความขี้อ้อนของเราเราสังเกตตัวเองไหมคะว่าแบบมันอ้อนเบอร์ไหนอะไรอย่างเงี้ย
มันเปลี่ยนไป
<laughs> คือเราก็มีคนที่เรา ทำให้เรามีความสุขมีคนที่เราอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยครับพอเราอยู่ด้วยเราก็อยากมี moment ที่ได้อ้อนเขาหรือว่า
เออ
พูดคุยแบบเสียงสองกับเขาบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ เติมเต็มความรู้สึกให้เราอะไร
แต่
เวลาเหมือนเราอ้อนไปอย่างเงี้ยเขาอ้อนเรากลับมาด้วยไหมคะ
เฟย์เขาบอก
เขาก็มีบ้างครับเขาก็มีบ้างคือ
เขาก็มีเสียงของเขาอะไรอย่างงี้
ใครอ้อนเยอะ
<laughs> พวกผมว่าก็ทั้งคู่นะแบบว่ามันก็มีจังหวะ moment ทั้งคู่ที่แบบเป็นช่วงของการคุยมุ้งมิ้งกระหนุงกระหนิงอะไรอย่างเงี้ยตัวเฟย์เองเขาก็เป็น
เออ
คนน่ารักอยู่แล้วอะครับเป็นคนที่แบบว่า เขารู้ว่าเราทำงานเหนื่อยๆมาเขาก็คอยให้กำลังใจเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับคอย support กันนะครับผมบางทีช่วงที่เขาเหนื่อยเราก็ให้กำลังใจเขา
เออ
มีการ ขอคำแนะนำกันพูดคุยให้คำแนะนำกันอะไรอย่างเงี้ยครับคือความจริงแล้วผมว่าความรู้สึกความสัมพันธ์ของเราสองคนน่ะการพูดคุยมันก็เหมือนผู้ใหญ่คุยคบกันนะแบบมีเรื่องราวอะไรกันก็มาปรึกษากันพูดคุยกันแต่แน่นอน เวลา คบกันคุยกันชอบกันมันก็ต้องมีจังหวะมุ้งมิ้งกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
แต่เฟย์เขาบอกว่าเขาเซอร์ไพรส์มากแล้วเขาไม่เคยเห็นมุมนี้ของเรา
เออ
เลยอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าก็คงไม่ใช่แค่เฟย์หรอกครับที่เซอร์ไพรส์ผมหมายถึงว่าหลายๆคนที่ตอนนี้ได้รับรู้ว่าแบบผมมี
เออ
moment พวกนี้ก็คงแบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่าคือ หลายๆคนอาจจะมองว่าผมแบบเป็นบุคลิกที่แบบ ฮาๆหรือบางทีก็แมนๆไปเลยอาจจะแบบไม่ได้คิดว่าผมจะมี moment แบบมุ้งมิ้งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ชาวแก๊งแซวว่าไงบ้าง
ครั้ง แรกๆเขาก็ครั้งแรกๆเขา ครั้งแรกๆเขาก็
เออ
มีความแบบ
feedback เขาเป็นไง
เขาเคยบอกผมเหมือนกันว่าเขาก็แปลกใจเหมือนกันที่เราแบบมี
เออเออ
moment แบบอ้อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ่า
อย่างคนรอบข้างพี่บอยค่ะเขา
ๆ
เออชาวแก๊ง
ทักไหมว่าพี่บอยเปลี่ยนไปอ่ะ
ก็มีพวกเพื่อนๆแหละเอาจริงๆก็เพื่อนๆแก๊งๆผมอะไรอย่างเงี้ยครับที่
แก๊งเราเขาแซวเยอะขึ้นไหมจากเดิม
ก็แซวนะครับก็มันก็มีแซวบ้างอย่างแบบคำเรียกหรือว่าอะไรก็ตามอย่างเงี้ยอย่างวันนั้นล่าสุด มีคุยงานการประชุมงานกันของทีมผมหมายถึงว่าก็มีพวกอเล็กมีเกสมี
อือหือ
เจมจิมีเป๊กอะไรอย่างเงี้ยก็พอดีว่าเฟย์เขา
เต็มจิ
เสร็จงานก็ตามมาสมทบอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบมีพูดเรียกเขาว่าแบบบูบูอะไรอย่างเงี้ยอเล็กอเล็กอเล็กก็แบบ ด้วยความเป็นกวนของอเล็กอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอเล็กก็แบบพูดบูบูกินยังอะไรเงี้ยบูอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ก็มาหยอกเรานั่นแหละ
ก็มีบ้างก็มีหยอกๆกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีพูดบ้างครับว่าแบบเราดูแบบ
อ่า
soft ขึ้นนะหมายถึงว่าเพื่อนๆอะนะ
อืม
ว่าแบบพอแบบเฟย์อยู่ด้วยจะแบบมีความ soft ขึ้นหรือว่าไม่กล้าแบบไม่ได้กระโชกโฮกฮากกับพวกมันเท่าที่เคยเป็น
อื มแล้วเฟย์เรียก
ไปอยู่กับเฟย์ก็จะกลายเป็นคนตัวเล็กไปเลย
ให้เวลาตัวเอง
<laughs> นิ่งขึ้นแล้วกันนิ่งขึ้น
เออแล้วเฟ
นิ่งขึ้น
ให้เวลาตัวเองมากแค่ไหนสำหรับความแผน
ย์เรียกเฟย์อ่า
ใช่ไหม
ความจริงแล้วตัวผมเองอะผมไม่ได้ว่าจะต้องมาจำกัดเวลาหรือว่ามามี limit ว่าเฮ้ยมันจะต้องกี่เดือนกี่เดือนอะไรยังไงนะผมว่ามันขึ้นอยู่กับความรู้สึกแล้วก็ ความเหมาะสมที่เกิดขึ้นเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวถ้ามันจะเกิดอะมันเกิดขึ้นเองแล้วก็ผมก็ไม่กักแน่นอนครับผม
อย่างเฟย์เรียกพี่บอยกลับว่าอะไรคะ
เขาก็เรียกกลับอย่างเงี้ยแหละว่าคือปกติอะมันก็จะมีทั้งคุณ
คำเดียวกัน
อือฮึ
มีผมอะไรอย่างเงี้ยมีเรียกชื่อมีเขา บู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  <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
พี่บอยชอบคำไหนมากที่สุดคะ
แล้วแต่จะนึกขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย
ผม
ชอบคำไหนมากที่สุดคะพี่บอย
ก็เรียกวนกันไปครับผมก็ได้หมด
อ่า อ่าได้
แบบคือ เวลาเขาเรียกเรามาด้วยคำที่มันน่ารักมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าน่ารักอะอะไรอย่างเงี้ย
น่ารักอ่ะ
น่ารักอะอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าคู่เรามีความสุข
ก็ happy ครับดีครับคุยกันดีครับคือเหมือนกับว่าเราก็เข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็ต่างเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับโดยอย่างที่ผมบอกอะตัวน้องเขาเป็นคนที่แบบ
เออ
ค่อนข้าง เป็นคนที่ใส่ใจความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความน่ารักในมุมตรงนี้ของเขา
มาถึงคู่น้องชายเราบ้าง
ครับผม
ให้กำลังใจยังไงบ้าง
อันนี้เนาะ
ฮะก
เรา
็
ได้ติดตามสภาพจิตใจเขายังไงตอนนี้บ้าง
ความจริงแล้วที่บ้านก็แน่นอนเนาะก็ต้องก็รับรู้กันอาจจะไม่ได้รับรู้แบบ real time นะเพราะว่าคือที่บ้านน่ะบางทีเวลา เรื่องความลับอะเอ๊ยเรื่องความรักพูดผิด
อืม
เรื่องความรักอะครับคือด้วยความที่บ้านเป็นบ้านผู้ชายอะเราก็บางทีไม่ได้อัปเดตกัน
อืม
real time หรอก
อืม
นะครับผมบางทีเขาเกิดเรื่องราวอะไรในตัวเขากว่าเราจะมารู้ก็ผ่านไปแล้วกี่วันก็ไม่รู้หรือว่าเป็นอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอะพอได้
อืม
รับรู้จากปากของหน่องนะครับผมก็ เห็นเขาก็ซึมๆแหละเขาก็มี
อืม
moment ที่แบบ แบบหงอยๆซึมๆเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ยครับคือแต่ว่า ถ้าเกิดว่าใครเคยได้ยินที่บ้านผมสัมภาษณ์อะคือจะรู้กันเลยว่าพี่น้องอะบางทีไม่ค่อยคุยกันเองแต่ว่าจะคุยกันผ่านคนกลางก็คือหน่องก็จะไปเล่าให้แม่ฟัง
คุณแม่ใช่
แล้วแม่เดี๋ยวแม่ก็จะมาเล่าให้ผมฟังหรือเล่าให้มัดฟังอะไรอย่างเงี้ยแม่เขาก็จะบอกว่าเออชวนหน่องมันไปกินข้าวบ้างช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็
อืม
ไม่อยากจะไปพูดอะไรที่แบบไปสะกิดอะไรหน่องหรอกเราก็แค่ว่าไปหน่องเดี๋ยวเฮ้ยออกไปกินข้าวกันเฮ้ยเดี๋ยวไปนู่นไปนี่เฮ้ยไปเดินเล่นกันเปล่ามีงานของเล่นมาเดินเล่นเปล่าล่ะอะไรอย่างเงี้ยเรา
อืมเหมือนแบบแมน
ก็ชวนกันแค่แบบให้เขาหลุดออกจากสิ่งที่เขาต้องกังวลหรือเครียดอยู่อย่างเงี้ยให้เขาได้มา
แม่ น้อง ดัง
ๆเออ
ทำกิจกรรมอะไรที่แบบได้ปลดปล่อยบ้าง
อย่างช่วงแรกๆเขาซึมเยอะไหม
เขาก็มีความซึมแหละครับเขาก็มีความซึมเขาก็มีความ หงอยๆแบบว่าไม่ค่อยอยากกินอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นปกติของ
อืม
ทุกๆคนเนาะเวลาที่ต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก
อืมพอจับ
ก็เป็นห่วงเขาในระดับหนึ่งแต่ว่าคือเราก็เหมือน ก็พอจะรู้จากน้องชายของเราเหมือนกันนะครับว่าโอเคแน่นอนตรงนี้ผ่านสิ่งที่ยากลำบากมาต่างคนต่างเสียใจแน่นอนแต่ว่า ผมว่าเรื่องของระยะเวลาอะไรมันก็จะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นเองซึ่งตอนเนี้ยเวลามันก็ผ่านมาสักพักหนึ่ง
อืม
ตัวหน่องเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เหมือนเมื่อวานแพรวาได้ออกมาพูดอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ฝากให้เมียฝากให้ลูกฝากให้ครอบครัวช่วยดูแล
มีโอกาส return ไหมคะ
อา
เออ มันแบบ
อ๋อโอเค
ต่างฝ่ายต่างยังแบบว่ายังเจ็บอยู่อะไรอย่างนี้
<chuckles> ครับคือเราก็รู้แหละอย่างที่ผมบอกอะมันเป็นเรื่องที่สองคนถ้าต้อง แยกกันไปอะมันแน่นอนต่างคนต่างเสียใจอยู่แล้วนะครับผมก็ คือของเราเองอะในฐานะในส่วนที่เป็นครอบครัวอะครับ ก็ดูแลความรู้สึกกันแน่นอนอยู่แล้วครับก็ต้องแบบคอยประคับประคองแต่ว่าวิธีการประคับประคองก็ผมว่าเป็นตามว่าลักษณะว่า สไตล์ใครสไตล์มันด้วยอะไรประมาณนี้นะครับบ้านผมก็จะเป็นประมาณอย่างงี้ก็คือแบบ ในส่วนที่ว่าหน่องก็จะปรึกษาแม่แหละแต่ว่าอย่างผมอะก็จะเป็นลักษณะว่าแบบเออไม่ค่อยไปพูดเยอะไม่ค่อยไปสะกิดเยอะ
แต่ก็รับรู้
เออรับรู้แล้วก็ เป็นห่วงอยู่ดูอยู่ห่างๆแล้วก็ชวนเขาไปทำอย่างงู้นอย่างงี้ให้เขารู้สึกผ่อนคลายเป็นลักษณะเออลักษณะนั้นแทนครับผมแต่ว่า
support ข้างๆมัน
อืม ก็เอาจริงก็ตกใจแหละครับตกใจเหมือนกันแหละตกใจครับเพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้รับรู้ถึงสัญญาณอะไรมากมายอะไรประมาณนี้นะครับก็
คือตัวหน่องเองก็ไม่ได้แบบว่ามีมาคุยก่อนหน้านี้แล้วด้วยใช่ไหม
<chuckles> ใช่อย่างที่ผมบอกอะ บ้านผมอะผู้ชาย3คนไม่ค่อยจะมาปรึกษาเรื่องความรักอะไรเลย
2 เดือนผ่านไปมันเป็นยังไงบ้าง
หน่องใช่ไหมครับ
ใช่
ก็อย่างที่ผมบอกครับพอเวลาระยะเวลามันผ่านไปเรื่อยๆอะเนาะผมว่าเขาก็ดีขึ้นตามลำดับแต่แน่นอนถ้าเกิด ไปถามว่าเขายังรู้สึกอะไรไหมเขาต้องรู้สึกอยู่แล้วแหละเขาก็ยังไม่ได้กลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็แค่ไม่อยากไปสะกิดเขาอะไรอย่างเงี้ยก็สงสารเขาเหมือนกัน
อืม เหมือนแบบว่าช่วงนี้ได้อยู่
ความจริงสงสารทั้งคู่เอาจริงๆเพราะว่า คือเราตัวเราเองก็ได้อยู่ในช่วงที่เขาทั้งสองคนก็ อยู่ด้วยกันนะเหมือนเวลา
เราเห็น
อืมเห็นมาตลอด
เขามาเที่ยว แบบกับที่บ้านผมอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นเขาก็น่ารักก๊องแก๊งอะไรของเขากันอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้พอเขาแยกจากกันก็รู้สึกว่าก็สงสารทั้งคู่แหละเขาต้องเสียใจกันทั้งคู่อยู่แล้ว
อืม เหมือนวัน
เนาะ
ค่ะเหมือนวันใหม่ก็แบบช่วยเยียวยาเพราะว่าช่วงนี้ก็เหมือนเห็นหน่องก็ลงรูปรัวๆกับวันใหม่ด้วยอะไร
โอเคค่ะ
อ๋อผมว่าตัวหน่องเองอะเขาแน่นอนเขาก็ต้อง
อย่างงี้ใช่ไหม อืม
ทุกคนครับพอแยกกัน
อืม
เสียใจแต่ว่าทุกคนก็ในเมื่อแบบทำความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วผมว่าต่างคนก็ต่างก็ต้องหาวิธีที่จะ
อืม
move on ตัวเองให้รักษาแผลใจตัวเองให้เร็วที่สุดผมว่าหน่อง
อืม ค่ะ
ทั้งแพรวาทั้งหน่องเขาก็คงมีวิธีที่จะรักษาแผลใจตรงนี้อย่างของหน่องเงี้ยเออ
อืม
<chuckles> เขาก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบเพื่อนฝูงเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเออทุกวันนี้เขาก็จะอยู่กับวันใหม่แบบพาน้องไปนู่นไปนี่
อืม
ก็เป็นแบบคล้ายๆเป็นผมว่าก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นวิธีในการที่จะ move on ของเขาด้วยอะเนาะผมว่านะครับ
โอเค
โอเคขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณ
ะ